สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องไปเอ้ย โมเดล
ครับ
มานี่ดิ
อะไร ครับ
ขึ้นไปหาพี่จุ๋มหน่อย
เขาบอกว่า
แล้วบอกว่า
เอาแล้วไง มันฉี่ใส่ที่นั่งเก่งเปล่าวะเนี่ย
หยิบอะไรนะ
เอ้า พ่อ
ดูได้ฉี่เปล่า
ไป ข้างบน
จี้ค่ะ
ห้องป้า
แต่ว่านิดเดียวเอง
นิดเดียว
นิดแบบนิดเลย ทำไมล่ะลูก
กำลังดูเอวีโย่ หนูนี่โกหกจนเหนื่อย แล้วก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยโกหกเลยอ่ะมันไม่เชนอ่ะมันรู้สึกจะหลุดตลอดเวลาเลยอ่ะ
มันจำเป็นเลยใช่ไหม
เร็ว
ขึ้นไปข้างบนไป
แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่ง
เอ้าฉันให้ตังค์เธอไปแล้วใช่ไหม
ยัง
เออ งั้นก็ติดไว้ก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ
แหมแอนเดี๋ยวนี้โกหกเก่งจริง บอลเติมน้ำมันแล้วใช่ไหม
โอ้ยโอ้ย ค่ะ
บอลเติมน้ำมันแล้ว
เขาจะเข้ากระเป๋าเหรอ
ไม่รู้ดิเขาห่วงอะไรเขาจะกลับ อันนี้ อะไรอ่ะ
พี่พีทไปไหนพี่พีททำงานดีสาว <laughs> พี่เขาก็ต้องทำงานทำมาหากิน
พี่
ไม่เว้นแต่ละวันเป็นนกที่โบยบินตลอดเวลา เชิญบินไปเลย
พี่ พี่ อุ้ยอุ้ย ตัดผม
เออฉีดยาเวอร์กบเก่งรอบด้านเนี่ยฉีดยาเวอร์
ใครวิ่งโมเดลระวัง
เดี๋ยวจะโดนด่าไม่ใช่อะไรหรอก
ฮะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ปะ
Yeah.
เร็ว
ตั๋วไปเกาหลีจองแล้วจะสาว
คะ
แล้วเขาจองตอนไปหน้าฝนด้วยหนูเบื่อมาก
ไป
เหมือนแกงหนูอะให้หนูไปเกาหลีหน้าฝนน่ะแล้วหนูจะ
ไปเรียน
เหลือจะเชื่อ เขาบอกว่าก็เห็นว่าอยากไป <laughs> เศร้า สระผมทุกวันค่ะฟังเพลงหลายรอบมากกบเอาเวลาไหนไปทำเพลงก็วันที่แบบ หนูก็ไลฟ์อยู่นะใช่ไหมพี่เก่ง
ค่ะ
ไลฟ์อยู่นะวันที่ไปเรียนร้องอะไรอย่างเงี้ย
หนูอ่ะ คนอื่นที่ยังครึ่งวันเนี่ย
หนูเรียนแค่ รวมทั้งหมดก็คือเรียนเพลงนี้เรียน2 ชั่วโมงเนาะจำเนื้อ1 วัน ไปโกยของในโอลีฟใช่ไหม ค่าเงินมันขึ้นเนาะ ไม่รู้ตอนนี้ค่าเงินเท่าไหร่ ไม่ได้ปักตะกร้าพี่เก่ง บอกพี่เก่งว่า ขายของไหมแต่ว่า
เตรียมมาให้แล้วนะ
ไม่ปักตะกร้าตลกปะ เป็นสิว
ไม่เจออ้วนเลย
ใช่ไหม
พอดีเปลี่ยนไปเปิดอันนู้นไง
กะปิ กะปิ ทางนี้
เดี๋ยวค่อยลดค่ะ คือหนูอะ ความอ้วนที่ลดอะคือค่อยๆลดเข้าใจไหมไม่ได้แบบบุ่มบ่ามลดไม่ได้แบบ ต้องผอมตรงนี้เลย เพราะไม่งั้นน่ะมันจะได้แค่ช่วงเวลาเดียวมันมาอยู่ไปถึงปีหน้าหรอกพูดให้นึกออกใช่ไหมพี่เก่ง
ใช่
แต่ถ้าเราแบบแบบพยายามแบบ พอละ อะไรอย่างงี้นิดๆหน่อยๆก็ มันน่าจะค่อยๆลงไปได้ดีกว่า
บอลยังไม่มาไงวะ
ให้เก่งไปส่งไหมพ่อ
แม่พ่อไปส่งให้
กะเป๊ะ
เก่ง ออกมาแล้วเหรอ
อ้าวไปแล้ว
มีไฟท้ายรถ
เคยได้ยินว่าจะบอกว่าจะเซอร์ไพรส์ใช่ไหม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีแล้ว ไม่งั้นจะรู้สึกว่าตัวเองมันจะไม่
โอ้
คือเวลาที่หนูล
ขี้ไปทั่วเยี่ยวไปทั่วมันอะไรกันนักหนา
ดเอาจริงเอาจัง โดนดุเลยลูก
ฮัลโหลครับพี่บอล
ฮะลูก
ขี้ใส่พรมด้วยทั้งนั้นเลยนะขี้ใส่พื้นก็ไม่ขี้
ค่ะ
ตัวกระเปียกหนึ่งโดน
นะต้องใส่พรม
โอ้ตาเจ็บเหรอกะต้องตาเจ็บเหรอกะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ เติมได้เลยค่ะพี่บอลโอเคค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวพี่ถ่ายหัวบินให้เดี๋ยวทำเป็น
เปิดเพย์คอในไลฟ์หน่อยใช่เหรอคิว
โอเค
เติมน้ำมันเหรอ
มันจะรำคาญปะเสียงมัน
เติมน้ำมันครับ
皆さんこんにちは。
จะตีกับฉันอะ
TWICE のミナです。SK2 ジェノプティクスウルトオーラエッセンス。
อุ้ย คนดู60,000แล้ว
私は時々睡眠不足の時に使うんですが、肌がとても明るく輝くように感じています。
ทำไมมันมืดตื้อๆอย่างนี้วะเนี่ยเปิดไฟแล้วยังมืดเลย
ฝนมันมาไงพ่อ
ไฟ LED นี่มันเริ่มหลีเลยทุกคน เปลี่ยนแล้ว
ไม่คิดว่าเขาจะเอาตัวนี้เข้านะ นึกออกปะวิฟองน้ำเหม็นแล้วต้องซักอ่ะ
มีเบอร์เลยเหรอ เอาใหม่นะ
ไว้ก่อนไม่เป็นไร ลิปบาล์มตัวอะลิปบาล์มที่มันคล้ายลาแมดีมากสีอะไรวะ เอ๊ะ ตัวนี้ที่อยู่ในตะกร้า Happy birthday พี่พีท
เออฉี่ไปเลยอึไปเลยวันนั้นอ่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้
ค่ะพี่กรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะส่งไปแล้วนะ โอเคครับ
สมี
พี่จุ๋ม
มันอยากเข้า
ต่อไปเวลาไลฟ์เอ้ยเวลาแต่งเวลาทำงานอะ
ปีไปไหนนะคะคุณชาย
มันอยากเข้าก็ฉันเลยล็อกมันเลย
โอ้
เพราะว่ามันไปฉี่บนพรมบนทั่วอึก็ด้วย
ขี่ไปทั่วเลยนะ
มัน มันอยากเข้าก็เลย
ใช่วันนั้นหลุดพูดทำเค้ก
ล็อกซะ
เอาเข้ามาอยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวต่อไปจะทำเป็นเพลงที่มันแมสกว่านี้
โดดเข้าไปเองนะโดดมันเห็นฉันเดินมามันนี่มันโดดเข้าไปตรงนั้น
ลิปสีสวยมาก เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสี ติดแมสค่ะมันเป็นลิปมันค่ะ
เป็นบราม
คุณขนมคุณเอาขึ้นไปแล้วใช่ไหมคะ
บำรุงปาก
ขนมหมา
เนี่ย อยู่แถวนี้ปะ
นี่เก่ง อ่ะเก็บไว้กำกับภาษี
อ๋อเอามาเลยวางไว้บนคอมเลยเดี๋ยวกินแยกเข้าแฟม
ของโรงพยาบาล
อุ้ยมืดมากเลยอะพ่อ
ใช่
ของโรงพยาบาลเอาไว้นี่
ไอ้หลอดไฟอันเนี้ยสงสัยต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ
ตรงไหน
เขาทำเสร็จแล้วในซอง
อ๋อมันมีฝั่งนี้อยู่มันได้อันนี้มันไม่ได้ละ
พิมพ์ใจอยู่ค่ะ
อันนี้อาหารหมา
แต่มันมีไฟมันมีออนอีกอันหนึ่งยาว
พี่เก่งคิว
ม้วนผมเนาะ
ใช่
ตรงไหนนะพี่จุ๋มอยู่ไหนอยู่นี่เหรอ
นี่ฉันเสียบไว้นะเออ เอาไว้ให้พี่นนท์
อันนี้เป็นของ เพชรพับบิกเนาะเดี๋ยวดูก่อน
ใช่ของโรงพยาบาลสัตว์ ไปกับภาษี
ดีนะไม่มีวันพี่จุ๋มลั่นมาก แฟนบ่นอยากเปิดมุก
อุ้ยเคลียร์
อ๋อ
แกมาถึงหน้าบ้านแล้ว
อุ้ยนี่เก่ง
มุกไม่มี
คะ
เขามาถึงหน้าบ้านแล้ว
เขาคืออ๋อโอเค
พี่ผา นี่เก่งพี่ผาแกไม่รีบใช่ไหม
6 โมง เอาอันนี้เข้านางร้าย พี่จุ๋มเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยออกไป
น้องฝากตังค์ไว้100
ใคร น้องไหน โอ้
โอเค
ค่าของ
ค่ะได้โอเคค่ะพ่อจริงไว้ได้นี่ก่อนพ่อ
ทอน
เราจะเปิดเพลงนี้วนไปตลอดไปเหรอเพราะว่าเราปั่นวิวตัวเองเหรอ
ใช่ค่ะบิวบิว
ปกติฉันดู YouTube ฉันจะข้ามโฆษณา
อุ้ยตกหนักแล้วอะ
เฮ้ย ไม่ได้
โอ้เอาเหรอ
อืม
ตอนนี้ฉันไม่ข้ามเลยนะ
หน้าตาดี ไม่ถึงเป็นเธอหน้าตาดี โอเคเราไลฟ์ไปด้วยร้องเพลงไปด้วยแล้วก็แต่งหน้าไปด้วย
คนสาร
จุ๋มมีข้าวกินแล้วไม่อ้วน
ทำไมคะ
จะสั่งแล้ว
ปั่นให้เกินล้านเลยอุ้ยแล้วดูเองประมาณล้านหนึ่งนะ
อะไรที่ไหน
ข้าวมันไก่
โอ้โห หนักเลย
พี่ผมจำเนื้อได้ไหมหนูจำได้หมดแล้วนะฟังหลายรอบมาก
บอกว่า สั่งข้าวที่ไม่อ้วนมาเขาถามอะไรบอกข้าวมันไก่
ฉันจะเชื่อเธอดีไหมว่าเธอจำเนื้อฉันได้หมดแล้ว
อ้าวน้องเดียวไปไหนเนี่ยไปเรียน
ไปเรียน
ไปเรียนแล้ว
โอ้ย
เจอฝนด้วย ไปมุกหยุดนะ
กาแฟปะ
ไป
ข้าวคุณชายกินเนี่ย
เดี๋ยวต้องล้างแป้งอีกละ
โอ้ย ก็เรียนไปกิน ไอ้ที่บอกว่า
เอาอีกแล้วกิฟคุณหนุ่ม
เออลองไป
คุณเห็นกิฟไหม
พี่จุ๋ม
ซื้อ
หน้าไม่ได้เลยเมื่อกี้
เอา แอร์เปิดไหมไม่เปิดเนาะ
พรุ่งนี้มา
คุณบูมันดับไปนั่นน่ะเมื่อกี้คุณเปิดแอร์ปะ
เปิด หนูเปิด เหลือเชื่อแกตลกปะ
ให้บอลไปซื้อ
หน้ามันยังไม่ได้ใกล้สีแล้วตรงเนี้ยขาววอกเลย
ไป
เสียงเขี่ยกล่องแกแกคุณบู
ตลกอ่ะพี่จุ๋ม
เดี๋ยวค่อยขึ้นไปหรอก
อย่างนี้ไปเลย
ไม่แล้วกีตกเฮ้ยหนูตกใจอ่ะ แต่หนูตกใจหน้าตัวเองมากกว่าเมื่อกี้
นี่ก็ตกใจเหมือนกัน
หน้าในกล้องไม่ได้เลยอ่ะเพราะมันมีไฟแค่ตรงนี้ฉายมา
ดีนะไม่ใส่ตอนเนี้ย
ไปมาบุญคลองวันไหนน่าจะ เดี๋ยวคุยกับพี่พีก่อน shading ของแรบิวตี้หน้าตลกมากเมื่อกี้หน้าเด๋ออ่ะ หน้าเหมือนวิญญาณร้ายอ่ะ
โอ้โหตกหนักนะเนี่ย
ไหนน่ะ
ข้างนอกตอนแรกมันหยิบ
จนไม่เห็นอะไรเลยมองไปมันมืด
เอาเพลงกระบอกจากหัวที
นี่ค่ะ
แค่5 นาทีพอไม่ได้เจอ
เอาแค่ปลายนะผมเนาะ
ใช่ปลายเลยอะ แม่ ฟังแล้วค่ะเขาน่าจะฟังแล้ว
เอาความอยู่กินไม่ได้ ไม่สมควร
ใช่
หยอกหยอกฉันแค่หยอกหยอกถ้าเธอเหนื่อยก็แค่กอดกอดไม่มีใครก็ยังมีกันนะกับฉันไว้ข้างกายอุ้ยเป็นภาระอะ พอ เอาแค่นี้พอพอหอมปากหอมคอ
ไปดูเอาทุกคน
แก้วนี่ใคร
ไม่ต้องไปฟังเอา
ไป
เมื่อกี้ตกใจนะ
อีก
อ๋อน่าจะซื้อมาใหม่
เหลือเชื่อ
พลาสติกนะ
คุณก็ซื้อมาใหม่ค่ะ
แก้วพลาสติกนะ
ใช่ค่ะ
ใช่
โอ้โหทำไมเยอะอย่างนี้
มันแตกง่ายค่ะคุณชาย
พ่อแล้วบ้านไม่ได้เห็นมีแก้วเลยเวลาจะใช้ไม่เห็นมีแก้วสักใบ
ที่ไหน
ที่บ้านน่ะมีแต่แก้วอะไรไม่รู้
โอ้โหเปิดตู้นี่เลยนะมีเป็นไม่รู้กี่สิบใบ
แล้วไม่หยิบออกมาใช้อ่ะ
อ่ะ ก็ทุกคนเขาก็รู้ในนี้มีแก้ว
หนูไม่รู้
มีแก้วเตี้ยๆนะแต่ว่า เวลาแขกมาค่อยเอาให้อย่างเงี้ย
อืม
แต่อย่างนี้ก็ไม่ค่อยได้เนาะกินแต่ขวดเนาะ
เยอะ
นะ
เยอะเหมือนกันนะ
น้ำตาลเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
ขยันแกะ กล่องเก็บกล่องมากใช่ไหม
พ่อต้องพ่อโรยน้ำตาลเก่งโรยอะไรรู้ป่ะ
อร่อยอะไร
น้ำปลา
โอ้โหเก่งไม่ดีอันตราย
แล้วน้ำตาลไม่ดียังไงดียังไง
น้ำตาล
น้ำตาลน่ะดีมันอร่อย แต่ไอ้น้ำตาลนี่มันโอ้โห
ใย
ตายทัน
มันได้กลิ่นพวกนี้ใช่ป่ะมันจะกระโดดไปหาพวกนี้หมดเลย
คืออะไรหรอ
ตอนนั่งมากับพี่เก่งไง
อ๋อเหรอ
โอ้ยายจะปีนเข้าไปข้างหน้าไปหาเขาให้ได้เลย ยายจะไม่กัดเขาเนาะ
ไม่
นึกว่าท้องแล้วห่วงเงี้ย
เอาใหม่ว่าพวกนี้จะกัดมันไหม
เอาเก่งไม่เอาเหรอตู
มันเอาฟันที่ไหนกัดคุณบุ๋ม ฟันมันหลุดหมดแล้วน่ะ ใช่ไหมสมหญิง นั่งแลบลิ้นอยู่
โอเคป่ะ
โดนขังน่าสงสารมากลูกออกมาก็ได
ผู้ชายไม่ปลื้ม้ไงผู้ชายเขาไม่ปลื้มไง
ออกมาได้
ดูดีนอนอยู่ฉันสงสารจัง
อะไรฉันไม่ปลื้มอะไร
หมา
มันเป็นภาระของพ่อไหม
ไม่นะ
ถ้าเอาไปนอนในห้องแล้วขี้เยี่ยวก็ต้องลุกขึ้นมาเก็บ
ไม่ถึงว่าตอนนี้ค่ะสมหญิงกับพิมพ์ใจเอ้ย
อ๋อไม่มันก็วิ่งไปทั่วแหละฉันก็ปล่อยมันแต่เพียงแต่ว่าบอกมันมาขี้บนพรม
กับปี
แสดงว่าปล่อยได้เปิดเลยพี่จุ๋ม เปิด
ไม่เป็นไรมันสงบแล้วเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นแล้ว
ไม่เปิดเถอะให้มันเดิน
มันนอนนะกะปินอนนั่นน่ะ
เตะออกมาลูก
พ่อแม่จริง
ออกมา
มันนอนแล้ว
พี่กะเปะ
ดูสมหญิงนั่งแลบลิ้นอยู่ มันเงียบปิดๆนะคุณบุ๋มระวัง
ฉันต้องล้างแปรงแล้วแปรงฉันที่ล้างฉันซื้อมาอยู่แถวนี้เนาะ
นี่เธอใส่ร้ายฉันหมดเลย
ผ้าฉันที่จุ่มก็เอาไปเป็นที่ผ้าเช็ดมือแล้วใครไม่รู้พี่แอนหรือพี่จุ๋มก็ไม่รู้
ไหน ที่ไหน ฉันไม่ได้เอาไป
แล้วใครเอาไปยายแอน
พี่แอนไปห้อยไว้
เหลือเชื่อเลย ฉันไปล้างแปรงของฉันดีๆ ซื้อมา
ที่เอาไปซักกับพวกเสื้อผ้าใช่ปะล่ะ
ล้างได้แค่วันเดียวเท่านั้นแหละ ไปเป็นที่เช็ดมือในห้องน้ำฉันเรียบร้อยละ
อีนี่ใช่ไหมที่เป็นรูปนี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้อันสีชมพู
ซื้อใหม่ซะ
ฮะ
ไม่ทันแล้ว
ค่ะพี่จุ๋ม
<laughs>